สวัสดีค่ะ พี่น้องแฟนเพจจงอางคร่างสอดแจงนะคะมื้อนี้สาวจงอางมานี่ค่ะ ก่อไผ่ของเฮาคือเก่าค่ะก่อไผ่หน่อไม้กิมซุ่งค่ะสาวจงอางสิมาสับหน่อไม้อ่า สับหน่อไม้ไปอุดรน้ำนะคะสิไปอุดรค่ะก็เลยสิมาเอาหน่อไม้นะคะบ่พูดพร่ำทำเพลงค่ะจัดการเลยค่ะมันขึ้นสูงแล้วนะคะเบิ่งเนี่ย อันนี้สับไปสองหน่อแล้วเด้นี่เดี๋ยวจะตัดออกอีกห้อนออกอีกอยู่ พุ่นหน่อข้างในพุ่น จะบ่ให้มันเป็นกอนะคะ ลงมาเลย ค่าหยังล่ะบัดนี้ฮะ เนี่ย เนี่ย พี่น้องมึงเนี่ย พวก โอ้ หน่อไม้ใหญ่ก็คนเอาโลด โพดคัก ฮึบ นี่ทางนี้อีกหน่อหนึ่งนะคะ สับออกเลยสิบ่ให้มันเป็นก่อนะคะ สับตำๆพี่ละ ชึบ เออ น้อยใหญ่ครับพี่น้อง มึงเนี่ย เฮีย โคตรแล้ว พุ่นมึงเนี่ย อีกสามนอหนึ่งพุ่นเฮ็ดไหนสิซับได้คืออยู่สูงอยู่หกแท้ นั่น ลงมาแล้ว ถูแห้งบ่ไหวพี่น้อง นอใหญ่หลาย อืม โอ้ เหลืออีกหน่อหนึ่งสูงๆพุ่นค่ะ เบิ่งแน่พุ่นพี่น้อง มีแต่หน่อใหญ่ๆค่ะ สับลงมาได้แล้วค่ะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหน่อ ใหญ่บักอย่างคักเลย โอ้ย หลายคักจักสิว่าเฮ็ด จักสิเอาไปเฮ็ดหยังกิน พุ่นน่ะ เบิ่งแน่ค่ะ สิเอาไปเฮ็ดอิหยังกินพี่น้อง หน่อไม้ส้มก็หลายคักบ่อึดแต่สิทนกินค่ะ เพราะว่าอั่น ซ้ำสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่ หน่อเดียวสองหน่อก็พอค่ะ มันหลายคักค่ะ เออ หน่อใหญ่ แล้วก็ได้หลาย เนื้อหลายคัก อืม เนี่ย ฮ้อนออกเลย โพดแล้วเหลือแล้วเกินแล้ว เนี่ย เกินไป เนี่ย มึงแน่คุณอ่ะ ฮ้อนอีกก่อนค่ะหนัก อืม เอาสันๆซ้ำนี่พ่อ อืม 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 เนี่ย นั่นก็แม่นเด้พี่น้องนั่น อืม โอ้สับแก่โพด